ขยับมาดูเรื่องของการค้าการขาย แต่ว่าไปค้าขายอยู่บนพื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
ก็มีความผิดก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนกฎหมายนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่เทศกิจที่เขาดูแลในพื้นที่เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเอาจริงเอาจังนะครับ ตระเวนจับกลุ่ม เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่มาตั้งแผงขายอยู่บนทางเท้า แต่ว่าการจับกลุ่มที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าตักเตือนไปแล้วแต่ยังกระทำผิดซ้ำครับ เจ้าหน้าที่เทศกิจกว่า สิบ นายนะครับลงพื้นที่ที่หน้าอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาที่แยกคอกวัวเขตพระนครครับก็ไปเจอกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ตั้งแผงขายลอตเตอรี่เรียงรายอยู่บนฟุตบาทในจำนวนมากเลยครับก็เลยเข้าไปตักเตือนเพื่อให้หยุดขายมาขายแบบนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ใช่พื้นที่ที่อนุญาตให้ขายนะ ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เทศกิจเขาตักเตือนไปเนี่ยเขาก็วนไปตรวจที่อื่นต่อตามเส้นทางนะฮะก็ไปตรวจจุดนู้นจุดนี้ทีนี้พอวนกลับมาจุดเดิมอีกครั้งที่แยกคอกวัวปรากฏว่ายังมีผู้ค้าฝ่าฝืนวางขายอยู่อีกครับ
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เทศกิจเขาก็เลยจับกลุ่มพร้อมกับยึดลอตเตอรี่นะครับก่อนจะนำตัวผู้ค้าเนี่ยไปเสียค่าปรับที่สำนักงานเขตพระนครตามพรบรักษาความสะอาดเรียบร้อยของบ้านเมืองปีสามห้าก็มีโทษปรับขั้นต่ำเนี่ยที่ สองพัน บาทด้วยกัน นอกจากนี้ก็ยังมีการออกตรวจบริเวณโดยรอบเขตพระนครนะครับและก็ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการร้านค้าให้ได้ทราบถึงข้อกฎหมายว่าบนผิวทางเดินที่สาธารณะบนฟุตบาทเนี่ยห้ามวางสิ่งกีดขวางบนทางเดินสาธารณะทุกๆวันจันทร์ครับทั้งการหาบเร่แผงลอยรวมไปถึงการฝ่าฝืนจอดรถบนทางเท้าก็มีโทษปรับครับมีโทษปรับตั้งแต่ สองพัน ไปจนถึง ห้าพัน บาทแล้วถ้าหากว่าพบว่ามีการกระทำความผิดซ้ำก็จะมีโทษปรับที่สูงมากขึ้นเป็น สามพัน บาทนะครับ